เมนูค่ะคุณลูกค้า <laughs> คุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
มีอะไรแนะนำบ้างเหรอ
ตอนนี้ที่ร้านมีลาซานญ่าค่ะ เป็นเมนูขึ้นชื่อ
พี่ไม่อยากกินอาหารแล้วอะ ถ้าพี่อยากกินน้องเนี่ยคิดยังไงเหรอจ๊ะ
เออ <laughs> คุณลูกค้านี่เป็นคนตลกจังเลยนะคะ คุณลูกค้ามาร้านอาหารก็ต้องอยากทานอาหารสิคะ
นี่น้อง หน้าพี่เหมือนคนตลกมากเหรอพี่พูดจริงๆถ้าพี่อยากกินน้องเนี่ยคิดยังไงเหรอพี่สู้ตายเลยนะ
เออ หนูว่า พี่สั่งอาหารก่อนดีกว่านะคะ นะคะพี่ เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ค่ะ
ก็ได้ งั้นพี่เอา ลาซานญ่ากับเฟรนช์ฟรายนะ
ค่ะคุณลูกค้า
เร็วๆนะ พี่หิว
ค่ะ เฮีย
หืม
ลูกค้าโต๊ะนั้นน่ะเขาพูดจาลวนลามหนูอะเฮีย
เฮียเห็นแล้วแหละ เอาเป็นว่าเราก็ทำเฉยๆไปแล้วกัน ถ้าเราไม่เล่นด้วยเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
เออแต่ว่า
เอานะ ยังไงนี้ก็เป็นร้านของเฮีย ไม่มีใครกล้าทำอะไรเธอหรอกเข้าใจไหม
ค่ะ
ไปกลับไปทำงานได้แล้ว
อาหารที่สั่งได้ครบแล้วนะคะคุณลูกค้า
มือนิ่มจังเลยนะจ๊ะ พี่ชักอดใจไม่ไหวแล้ว
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ นี่ คุณทำอะไรอะ
พี่ก็จะเช็คของดูไงว่ามันทนมือดีหรือเปล่า
แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาทำกับฉันแบบนี้นะคะ
ทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์วะ กูทำได้มากกว่าที่มึงคิดอีก ทีนี้มึงก็รู้หรือยังว่ากูทำได้มากกว่าที่มึงคิด อย่าขัดขืนกูดีกว่าถ้ามึงรู้กูเป็นใครเนี่ยมึงคงไม่กล้าว่ะ
แล้วเป็นใครล่ะครับ
นี่มึงเป็นใครอ่ะ มายุ่งเรื่องของกูวะ
ผมเป็นเจ้าของร้านอาหารร้านนี้ครับ และเรื่องนี้ผมก็ต้องยุ่งด้วย เพราะว่าคุณเนี่ยมาลวนลามลูกน้องของผม ผมว่ามันเกินไปนะครับเอางี้ไหมครับ ถ้าจะทานอาหารก็ทานไปถ้าไม่ทานเนี่ยก็จ่ายเงินแล้วก็ออกไปซะ
กูไม่ไปเว้ย กูจะทำให้มึงรู้ว่ามึงเล่นผิดคน ค่าอาหารนี่เหรอ กูไม่จ่าย คนที่ต้องจ่ายเนี่ยคือมึง
เดี๋ยวก่อนครับ ทำไมผมต้องจ่ายด้วยครับจ่ายค่าอะไร
ก็ค่าคุ้มครองไง มึงรู้จักตระกูลบางรักเปล่าวะ ขายใหญ่ในย่านนี้นะเว้ย สภาพอย่างมึงเนี่ย คงไม่รู้จักหรอก เน่ถ้าอยากอยู่ที่เนี่ยจ่ายมา200,000ไม่อย่างนั้นร้านมึงเนี่ยก็อยู่ไม่ได้เว้ย
โอ้โหคุณ แบบนี้มันรีดไถกันชัดๆเลยอะทุเรศน่าอาย ผมว่านะคุณไม่ต้องใส่กางเกงหรอกใส่กระโปรงดีกว่า
ด่าหัวฮะ
เฮ้ยหยุด
เมียจ๋า
เออฉันเอง
หัวเจ็บนะเมีย
เจ็บเหรอฉันนึกว่าแกเนี่ยด้านจะไม่รู้สึกอะไรแล้ว คุณเจ้าของร้านอ่ะเขาโทรมาบอกฉันว่าให้ฉันมาที่นี่มาดูผัวตัวเองเนี่ยลวนลามคุณลูกน้องเขา
เมียจ๋า ผัวโดนมันใส่ร้ายจ้ะ
ใส่ร้ายเหรอใส่ร้ายเหรอแกนึกว่าฉันไม่รู้จักสันดานแกแล้วยังไงฮะว่าแกเป็นคนยังไง เดี๋ยวกันนะฝากไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ยังไงเนี่ยฉันต้องขอโทษคุณสองคนมากๆเลยนะคะที่ สามีฉันทำนิสัยรุ่มร่ามใส่พวกคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับไงคราวหน้าเนี่ยก็สั่งสอนเขาหน่อยแล้วกันนะครับครั้งนี้เนี่ยผมให้อภัยแต่ถ้ามีครั้งหน้าอีกเนี่ย ผมไม่เอาไว้แน่
ได้ค่ะ ขอโทษเขาสิ ขอโทษเขาเลย
ขอโทษครับขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
เฮ้ยแล้วก็จำไว้เลยนะจำใส่หัวกระบาลแกไว้เลยนะว่าถ้าแกทำนิสัยไม่ให้เกียรติผู้หญิงหรือทำนิสัยน่าเกลียดแบบเนี้ยอย่ามาเรียกตัวเองว่านักเลงเสียชาติเกิดจริงๆแล้วก็อีกอย่างมากินร้านเขาเนี่ยก็จ่ายเงินไม่ใช่มารีดไถคนอื่นเขาทำตัวเป็นขอทานแบบนี้ แล้วก็เรื่องสำคัญที่สุดเลยนะ อย่าเอาตระกูลบางรักของฉันเนี่ยมาทำนิสัยชั่วๆใส่คนอื่นแบบนี้อีกมันอายคนอื่นเขาถ้าแกยังจะทำอีกฉันจะบอกพ่อให้มาจัดการกับแกเข้าใจไหม
จ้าจ้าจ้าเมียจ๋าไม่ทำแล้วจ้า
เฮ้ย ยังไงฉันต้องขอโทษคุณสองคนอีกครั้งนะคะเดี๋ยวเรื่องค่าอาหารเดี๋ยวฉันเคลียร์ให้นะคะ
ครับ
กลับบ้าน
อ๋อ
กลับบ้านเลยไป กลับบ้านเลย ขอโทษอีกครั้งนะคะ
ครับ
นี่โหตัวดีมานี่เลย
เออฉันต้องขอบคุณเฮียอีกครั้งนะคะที่ช่วยฉันไว้นะคะ
ก็เฮียบอกแล้วไงว่าเราเนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะเฮียเนี่ยจะไม่ยอมให้ใครเนี่ย มาทำอะไรลูกน้องของเฮียได้ ไปกลับไปทำงานได้แล้ว
ค่ะ